โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมแอลเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ฟื้นจากความตายนะ เพราะว่าต้องขอโทษทุกคนที่ดูคลิปผมด้วยนะ เนื่องจากผมหายไป2วันนะ อีกแล้วนะ หายไป1รอบ แล้วก็หายมาอีกรอบนึง เพราะรอบนี้ผมป่วยนะ ต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ก็มาทำคลิปชดเชยให้นะครับ กับคลิปความรู้นะ ผมเวล 75 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวล 75 เปิดอะไรครับ เปิดกลยุทธ์นั่นเองนะ พอเปิดกลยุทธ์ครับ จากเมื่อ2วันก่อนนะครับ ผมพลัง2ล้าน ตอนนี้ขึ้นมา2ล้าน5แสนนะครับและตอนนี้ครับพลังอยู่อันดับที่ 18 ของเซิร์ฟนะครับ แต่ตัวละครสุดแกร่งนะครับ damage ลดลงครับ เหลือเป็น 45 เหลืออันดับ 45 นะครับ แล้วก็ผ่านด่านอยู่ 23 นะ ผ่านด่านผมยังไม่เท่าไหร่นะ ก็กิลยังเป็นอันดับ 2 อยู่เหมือนเคยนะ โอเค ก็จะมาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์นะว่า เอ้ย กลยุทธ์เนี่ยมันต้องเล่นยังไง ทำยังไง แล้วก็ มันใช้ยังไงนะครับ ว่า เอ้ย แต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ มันก็จะมี ตามนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 10 15 ประมาณ 17 นะครับ มันจะมีทั้งหมด 17 อย่างนะครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ของมันนะ พวกจู่โจม ห้ามขยับ ป้องกันตัวอะไรพวกนี้นะครับ บางคนพอรู้แล้วนะครับ อย่างเช่นเลือดเย็นนะ บางคนรู้ว่า มันยังไม่ถึง turn นะครับ แต่มันจะออกไปต่อยด้วยประมาณ damage 1% อะไรเงี้ยนะ โอเค ก็อันนี้ไปศึกษากันเองนะว่าแต่ละอย่างมันทำอะไรได้นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์แต่ละอย่างอ่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ โอเค ก็มาพูดถึงว่ากลยุทธ์เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับกลยุทธ์มี2อย่างนะครับ ก็คือเอาไว้ช่วยนะครับ ช่วยในการ PVP PVE อะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่2เลยคือช่วยเพิ่มค่า stat นะครับ ก็คือเห็นข้างล่างไหมครับ เนี่ยโจมตี 1,400 นะครับ นี่นะครับ ป้องกัน 25,000 นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย HP 50,000 อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมโจมตีรายเดียว 400 เนี่ยแนวตั้งอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็มาทำความเข้าใจกันต่อนะครับ ต่อไปก็ พูดถึงระดับของการ์ดนะครับ ระดับของการ์ดจะมีทั้งหมด3นะครับ ก็คือฟ้าม่วงแล้วก็ทองนะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยเห็นไหมฟ้าม่วงทอง ฟ้าม่วงทองนะครับ มีทั้งหมด3ระดับนะครับ ก็คือฟ้าม่วงทอง แล้วก็ใน3ระดับของการ์ดครับ ก็จะมีแบ่งกันด้วยทั้งหมด 6 สายนะครับ ก็คือฮีโร่ ปีศาจ แล้วก็อาวุธต่อสู้ เทคนิค แล้วก็พลังนะครับ มีประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างที่เพิ่มค่า stat นั่นก็คือ กรอบนั่นเองนะครับ เห็นไหม status กรอบนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่กรอบเห็นไหมนะครับ เห็นกรอบไหม กรอบบวก HP 8,000 เห็นไหม HP 8,000 6,000 นะครับ กรอบก็มีเกรดของมันเองนะครับ ก็ไปอ่านดูได้นะ มันจะมีชื่อกรอบบอกอยู่นะ โอเคเนี่ย ต่อมานะครับ ค่า stat ของ ไอ้การ์ดนะครับ การ์ดจะมีทั้งหมด3นะครับ ค่า stat ที่สูงที่สุดก็คือสีทองอยู่แล้วนะครับ8บวก800แล้วก็ลายโจมตีเดี่ยว800นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย400แล้วก็สีฟ้า200นะ แล้วก็ <coughs> ความดีของมันก็คือมันสามารถเพิ่มดาว มันสามารถอัพดาวได้นะครับ ดาวนี่ก็คือต้องใช้การ์ดเหมือนมันนะครับ1อัน แล้วก็ใช้นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นสีทองก็ต้องใช้การ์ดเหมือนมันเป็นสีทองนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายไปรหัสที่ผมเลิกเล่นไปแล้วนะว่าผมจะอธิบายขั้นตอนของมันยังไงนะครับ ว่ามันใส่ยังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะ โอเคนะครับ ผมก็จะมาอธิบายกลยุทธ์ต่อนะครับ ผมว่ากลยุทธ์เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ กลยุทธ์ก็คือนี่นะครับ เรียงทั้งหมด4อันนะครับ แล้วมันจะเปิดกลยุทธ์ขึ้นมานะครับ เป็น มันจะเปิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ เรียงมัน4อันนะครับ การ์ดมันจะมีทั้งหมด4ใบนะครับ ก็คือ1 2 3 4นะ การ์ดจะมี3เกรดนะครับ แล้วก็จะมี4ใบนะ ก็คือ1 2 3 4แล้วก็จะมีชนิดของมันก็คือ นี่นะครับ ชนิดฮีโร่ ชนิดปีศาจ แล้วก็อาวุธสายต่อสู้ แล้วก็เทคนิค แล้วก็พลังนะ ประมาณนี้นะ สามารถ <coughs> เปิดใช้ได้ นะครับ ต่อให้มันไม่ใช่สายของมันนะครับ อย่างอันนี้ฮีโร่ใช่ไหมเนี่ย เป็นการ์ดของฮีโร่ใช่ไหมครับ นี่นะครับฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่นะครับ เป็นฮีโร่ ผมก็เลยเอามาใส่ฮีโร่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์นะครับ ต่อให้เราไม่เอาไปใส่ฮีโร่ มันก็ขึ้นเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ อันไหนดี อันไหนดี อันนี้นะครับ อันนี้มันเป็นแบบคะนะครับ เห็นไหม มีเทคนิค ปีศาจ แล้วก็ หมัดนะครับ แต่มันก็ขึ้นเอฟเฟกต์ในการใช้ของการ์ดนะ แต่ถามว่าแล้วอย่างนี้ล่ะครับ เนี่ย อันเนี้ยเป็นห้ามขยับใช่ไหม เป็นแบบเหมือนฮิวห้ามขยับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วอันเนี้ยล่ะ ใส่คะกันแล้วเพิ่มเอฟเฟกต์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ1เอฟเฟกต์ใช้ได้หนึ่งอย่างอย่างเดียวนะครับ ก็คือ1เอฟเฟกต์เนี่ยใช้ได้กับทั้งหมดเนี่ยแค่หนึ่งอันนะครับ ก็คือ สมมุติว่าคุณอยากใส่ไล่โจมตีนะไล่โจมตีเนี่ยสายอาวุธไล่โจมตีเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเลือดเย็นไล่โจมตีเป็นของสายอาวุธนะ ปึ๊บแล้วคุณ มาใส่ อันนี้ เอาใส่ได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ให้สายพลังไล่โจมตีก็ทำไม่ได้นะ อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันยังไงกันแน่นะ นี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่นะ มันยังใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีคนเปิดใช้เอฟเฟกต์อยู่นั่นเอง ก็คือสายอาวุธเปิดใช้เอฟเฟกต์นะ พอผมถอดของสายอาวุธปุ๊บ เอามาใส่ของสายฮีโร่นะครับ นี่นะครับ มันก็ติดเหมือนกันนะครับ พอมันติดอย่างนี้นะครับ ก็คือ สายฮีโร่สมมุติว่าคุณมีฮีโร่5ตัว ฝั่งฮีโร่คุณ5ตัวก็จะไปไล่โจมตีฝั่งเขาเปิดก่อนก็คือแบบ 1% อ่ะก็คือไล่ออกไปต่อยไล่ออกไปตีไล่ไป ulti 1% นะก็ประมาณนี้นะเป็นสายฮีโร่ทั้งหมดเลยนะอย่างคุณมีฮีโร่10ตัว ฮีโร่คุณเอ้ย มันมีหนูสุด6ตัวนะผมเบอร์ไปหน่อยบ้องอันนี้ติดบ้อง <coughs> อย่างคุณมีฮีโร่6ตัวนะครับ คุณก็ไปไล่โจมตีก่อนเลย6ตัวนะครับแต่ถ้าคุณเป็น มีปีศาจ5ตัวมีฮีโร่1ตัวฮีโร่ก็ไล่ออกไปตี1ตัวนะครับประมาณนี้แต่ถ้าคุณเอาไปใส่สายอาวุธ ของคุณก็จะไปไล่โจมตีนะคุณมีสายอาวุธ2ตัวก็ไปไล่2ตัวมี3ตัวก็ไล่3ตัว มี1ตัวก็ไล่1ตัวนะครับมีฮีโร่5แต่คุณมีสายอาวุธ1คุณก็ไล่1นะครับเป็นตามสายของมันนะอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะใส่ให้มันตรงสายฮีโร่สายปีศาจทำไมเราไม่เอาเอฟเฟกต์นี้ไปใส่สายฮีโร่เน้นฮีโร่กับปีศาจล่ะ ได้ครับถ้าเป็นต้นเกมนะครับทำได้ครับทำดีทำแล้วดีด้วยนะครับ ดีแต่ดีไม่มากนะเป็นอะไรที่ดีรองมานะครับดีรองมาคือยังไงก็คือสมมุติว่าคุณการ์ดเหลือนะครับการ์ดเหลือแล้วมันมีช่องว่างอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างหนึ่งนะมีหนึ่งให้ใส่ก็ใส่ไปก่อนช่องว่างอะไรเราจะใส่อะไรก็ใส่ไปก่อนนะต่อให้ไม่ตรงสายเราก็ใส่เอา stat ไปก่อนนะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือสายด้านล่างครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่นะครับเอฟเฟกต์1นะครับเลเวล1คือ นี่นะครับ X ชิ้นนะครับ 4/6 X ชิ้นนะครับ ฮีโร่การ์ดกลยุทธ์นะคือยังไงคือสายของมันนั่นเองครับก็คือเราต้องเอาสายของมันเข้ามานะครับมันจะบวกพลังโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับเยอะกว่าเอฟเฟกที่ได้รับนะครับก็คือของฮีโร่นะเดี๋ยว นี่นะก็จะให้ดูนะแล้วก็ไปเลือกฮีโร่กันนะ เลือกฮีโร่เนี่ยใส่เข้าไปสายฮีโร่นะครับต่อให้มันค้ากันนะค้ากันไปก่อนนะอันนี้ผมเป็นรหัสที่ค้ากันไปก่อนนะครับอันนี้นี่สายฮีโร่ใส่ไป สายฮีโร่ใส่ไป นี่นะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ damage มานะครับเห็นไหมมันจะเปิดใช้มันจะเขียนว่าเปิดใช้8/6นะครับทำไมถึงเป็นสีฟ้าล่ะเอ้าในเมื่อเราเปิดใช้มีสีทอง2อันทำไมมันยังขึ้น8/6ถ้าขึ้นสีทองถ้ามีสีทอง8อันนะครับมันก็จะเป็น4เลเวลเลยนะครับก็คือ1 2 3 4เลยนะเพราะว่า การ์ดสีทองเนี่ยมันแทนเป็นสีอื่นได้ด้วยนะมันเป็นระดับอื่นอย่างสีม่วงเนี่ยมีสีม่วงเนี่ยเห็นไหมสมมุติถ้าเรามีสีม่วงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ใส่สีม่วงเป็นของฮีโร่มีไหมสีม่วงฮีโร่ สีม่วงฮีโร่ไม่มีไม่เป็นไรนะ ผมหาก่อน อธิบายยากเหมือนกันนะครับอันนี้คือต้องทำความเข้าใจมาตรงปีศาจก็ได้นะ <coughs> อย่างปีศาจนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่มี1 2 3 4 5นะมี5ใบนะสีม่วง5ใบอ้าวแล้วทำไมอันนี้เปิดใช้ได้มีสีม่วง x 6ใบ6/6ล่ะก็สีทองไงครับสีทองมันไอ้นี่ได้นะครับก็คือมันสามารถแทนได้เห็นไหมสีทองก็คือถ้ามีสีทอง8อันคุณก็จะเลเวล4 3 2 1ไล่ไปนะครับ มันจะเป็นลำดับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นอยู่ที่ดาวด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่เกรดของมันด้วยนะครับ เกรดเอฟเฟกก็คืออย่างสมมติอันนี้มันเป็นตื่นเต้นนะครับ มันขึ้นเป็นสีม่วงเนี่ยตื่นเต้นนะเห็นไหมชื่อมันขึ้นเป็นสีม่วงทำไมถึงชื่อขึ้นเป็นสีม่วง ก็คือมันมีการ์ดสีม่วง3ใบนะครับ สีทอง1ใบ มันจะ ทำตามเกรดต่ำที่สุดนะ รวมถึงดาวด้วย อย่างสีม่วงไม่มีดาวเลย มันก็จะขึ้นไม่มีดาวนะครับ แต่ถ้าผมอัพดาวให้มัน มันจะขึ้นเป็น1ดาวนะ ก็ประมาณนี้นะเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันเป็นสีฟ้าเห็นไหม มันเป็นเพราะว่ามันเป็นการ์ดเกรดต่ำสีฟ้านะ มันก็เลยขึ้นอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้ ถามว่า ทำยังไงใส่ยังไงให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ ใส่ให้ตรงสายก่อนนะครับ ต่อให้มันคะกันก็ตาม ใส่ให้ตรงสายก่อนนะครับ แล้วคุณจะได้ damage ตรงนี้มานะครับ damage ตรงนี้เยอะ ต้นเกมนะครับ พลังยังไม่ถึง10ล้านหรือ15ล้านนะครับ พลังตรงนี้จำเป็นมากนะครับ พอมาหลังๆนะครับ มันก็จะเริ่มมีเอฟเฟกเข้ามานะครับ คือได้เอฟเฟกเริ่มได้เอฟเฟกเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็มาขยับใส่เอฟเฟกให้ถูกนะครับ อย่าให้มันมั่วนะครับ ให้คะได้ แต่อย่ามั่วสายเด็ดขาดก็คือสายฮีโร่ที่เป็นการสายฮีโร่นะ สายปีศาจก็เป็นของปีศาจ สายอาวุธก็เป็นของสายอาวุธประมาณนี้นะ ก็คืออย่าไปมั่วสายมานะ แต่มั่วเอฟเฟกได้นะครับ ก็คือใส่เอฟเฟกไปเลย ใส่อะไรก็ใส่ไปเลย แต่แนะนำว่าให้ใส่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใส่ให้มันได้พลังไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยใส่เอฟเฟกตามที่หลังนะ ให้มันไปหาตามเอฟเฟกทีหลัง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ต้องเน้นสีทอง เน้นดาวสีทอง ถ้าได้สีฟ้ามาอย่าไปอัพดาวนะครับ มันเปลืองทรัพยากรนะครับ ให้มันเน้นสีทองนะครับ ก็คือ อัพดาวสีทองนะครับ เนี่ย สีทองต้องใช้การ์ดบวกเนี่ย ไอ้พวกดาวเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยก็ต้องไปทำตามเอาอีกนะ ก็คือมันเสียทรัพยากรหลายอย่างนะ ก็ประมาณนี้ ก็คือเราก็เน้นที่มันเป็นสายเดียวกันก็คือฮีโร่ใส่การ์ดฮีโร่ใส่การ์ดฮีโร่ปีศาจใส่การ์ดปีศาจอาวุธใส่อาวุธนะครับ ถ้าเป็นแบบมันเหลือจริงๆก็ใส่คาคะไปเพื่อเอาเอฟเฟกก็ได้นะเนี่ยคาคะเพื่อเอาเอฟเฟกก็ได้นะประมาณนี้ นี่นะเนี่ยคาคะอันนี้ไม่ได้คะนะก็ใส่เอฟเฟกมันก็ได้ โอเคนะก็ใส่ให้ตรงสายอย่างที่หนึ่งเลยนะครับถ้าใส่ตรงสายปุ๊บเอฟเฟกตรงนี้ก็จะทำงานทันทีนะก็คือเห็นไหมการ์ดฮีโร่กลยุทธ์เห็นไหม นี่นะครับ การ์ดปีศาจกลยุทธ์ครับใส่ตรงนี้คือ damage พุ่งโคตรๆเลยนะครับ damage จะพุ่งโคตรๆแล้วก็ใส่กรอบใส่การ์ดเนี่ย damage จะพุ่งมากๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะหนึ่ง สิ่งที่ต้องทำนะครับในการทำกลยุทธ์นะครับหนึ่ง เลยคือใส่ให้ตรงสายนะครับ สองหาการ์ดดีๆมาใส่นะครับและสามนะครับก็คือ หาการ์ดให้มันได้เอฟเฟกต์ที่มันต้องการนะอย่างสมมุติเรามี1 2 4อย่างเงี้ยเราขาดการ์ดอันที่3ไปเราก็ไปหานะครับเราก็มาซื้อตามร้านค้าเนี่ยสมมติเนี้ยเราขาด2แต่เนี้ยมันเป็น3นะเราต้องดูให้ดีนะเราขาด3ใช่สายของมันไหมอย่างเราขาดสายอาวุธเราต้องดูเอ้ยใช่ไหมแต่เป็นการ์ดสีทองเงี้ยไม่ใช่แบบเอ้ยการ์ดสีทองซื้อแม่งเลยไม่ได้นะครับเราต้องดูก่อนนะว่าเราขาดอะไร แล้วก็ดูอ่านให้ดีนะไอ้พวกกลยุทธ์พวกเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นสีม่วงนะมันจะเขียนเลยว่าสุ่มสีม่วงนะก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดที่พูดไปถ้าไม่เข้าใจหรือตกหล่นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีให้เข้าใจแบบรวดลับแล้วกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งทำความเข้าใจได้ไม่นานนะแต่ก็เพิ่มพลังมาถึง 500,000 นะครับจนจากอันดับที่25ขึ้นมาถึง18เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปที่รหัสหลักกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับก่อนจากลาไป โอเคนะครับก็มาพูดถึงกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือใส่เอฟเฟกต์นะครับอย่างสมมุติว่า เดี๋ยวผมถอดก่อนนะปุ๊บถอดไปนะครับถ้าใส่การ์ด1ใบนะครับ เอ้ยถ้าใส่การ์ด1ใบนะผมจะใส่ให้ดูนะใส่การ์ดไป1ใบนะครับ damage เพิ่มประมาณ 1,900 นะแต่ถ้าเป็นแบบพลัง10ล้านเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่ม 19,000 อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเราใส่แล้วให้เอฟเฟกต์มันเพิ่มขึ้นนะก็เนี่ยอย่างสมมติมันขาดไปการ์ดสีฟ้าชิ้นหนึ่งใช่ไหมเราใส่ไปปุ๊บ เราใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมมันขึ้นมา 80,000 เลยนะก็ประมาณนี้นะคือแบบ สิ่งที่ต้องการครับก็คือ ให้มันตรงสายเห็นไหมใส่มาเพิ่มแค่ 1,900 แต่ถ้าเปิดเอฟเฟกต์นี้เพิ่มมาโคตรเยอะนะเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยนะเนี่ยของสายมันแต่ละสายละสายละสายนะใส่ให้ตรงสายก่อนนะแล้วถ้าที่เหลือค่อยไปใส่คะก็ได้นะก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองก็คือหากรอบให้มันบ่อยๆนะครับเพราะกรอบแม่ง บวกพลังเยอะเหมือนกันนะครับไม่เชื่อดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถอด ก่อนนะ ไอถอดตรงไหนวะเดี๋ยวถอดกรอบก่อน เอ๊ถอดกรอบยังไงวะเดี๋ยวผมถอด โอ้ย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  ถอดกรอบให้ดูก่อนนะครับ เอ้ยมันถอดกรอบไม่ได้เหรอ กรอบมันถอดไม่ได้นะครับแต่กรอบเนี่ยบวกประมาณ10,000 20,000เลยนะครับคือเป็นอะไรที่โคตรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วถ้าเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่เพิ่มเยอะเท่าเปิดเอฟเฟกต์ตรงนี้นะโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกอย่างที่พูดไปนะครับถ้าไม่เข้าใจก็มาดูท้ายคลิปหรือว่าสิ่งที่ผมบอกไปนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ10กว่านาทีนะ15นาทีเพราะว่าผมเนี่ยพูดให้รายละเอียดแบบดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีนะก็คอมเมนต์ได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับก็คือผมอยากทำอยู่แล้วนะ แต่ก็มี FC ให้ผมทำด้วยนะมีคนอยากเอ้ยพี่ทำให้ผมหน่อยนะครับทำให้ผมดูหน่อยนะครับว่าเอ้ยมันอธิบายให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะก็ประมาณนี้นะก็อย่าลืม นะครับถ้ามัน ฟังแล้วไม่เข้าใจจริงๆก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย